ตัด ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วตัดสิงคโปร์ลายไผ่อันนี้มาตัดนี่ต่ออ้อยแดง แดงอินโดขออนุญาตใช้ชื่อเรียกว่าแดงอินโดนะพอดีเขา คนที่ผมได้ท่อนพันธุ์มาเขาเรียกเนี้ยเขาเรียกแดงอินโด ที่ขายไอ้ ต้นไม้ประดับอยู่ปราจีนนะแกบอกว่ามันเป็นแดงอินโดก็เรียกตามแกนะครับไม่มีที่มาชัดเจนนะครับแต่มันมีลายครับมันแดงก็จะมีลายคาดดำ รูปเป็นเส้นๆอาจจะเป็นพันธุ์อื่นก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวเอาลำยาวๆให้แก สั่งสิงคโปร์ลำหนึ่งสิงคโปร์ลายไม้ไผ่ลำหนึ่งแล้วก็ไอ้อ้อยแดงอินโดตัวนี้ลำหนึ่ง หาต้นลายสวยๆให้แกดู เอาลำนี้แล้วกันนี่ ลายนี้มัน ลายสวยดี แกไปปลูกนะ เป็นศูนย์อะไรนะศูนย์เกษตรอยู่ที่จังหวัด อยู่ภาคเหนือนะครับผมจำไม่ได้ภาคเหนือเชียงรายหรือเปล่า น่าจะอยู่เชียงราย ส่งที่อยู่ให้ผมแบบ โอนตังให้เรียบร้อย เก็บปลายทางก็ได้นะครับใครที่ ซื้อของกับผมเก็บปลายทางก็ได้โอนแล้วแต่สะดวกครับหรือโอนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย ผมไม่มีอะไรตายตัว อันนี้ตอหน่อนี้มันขึ้นมาเดี๋ยวต้อง ยกไปทั้งหน่อเอาหน่อนี้ให้แกไปด้วย เพราะมัน แทงขึ้นมา ผมว่ามันแตกกอดีใช้ได้เลยนะเนี่ยขนาดตัดไปสองลำนี่มาอีกแล้วมาอีกหน่อเนี่ยสี่หน่อ ขึ้นมาสี่หน่อเลย แต่ก็ดีครับ ไม่ต้องเสียดายเลยอย่างนี้ตัดไปให้เลย เพราะมันแตกกอ อ้อยตอดูทรงอ้อยตอพันธุ์นี้มันน่าจะเป็นตอใหญ่น่าจะเป็นลำใหญ่ อ้อยถ้าเป็นอ้อยตอนะครับ ถ้าเป็นอ้อยสิงคโปร์โบราณเนี่ย ไม่ค่อยได้ผลผลิตนะ ไม่ค่อยได้ผลผลิตแต่ถ้าเป็นอ้อยสุพรรณเนี่ยอันนี้ตอ จะอ้อยตอจะได้ผลผลิตดีมากลำใหญ่ ดูแลดีๆอ่ะถ้าควบคุมปริมาณจำนวนลำต่อกอเนี่ยโหสุพรรณบุรีนี่เป็นอ้อย เป็นพันธุ์อ้อยที่ได้อ้อยตอ ดีอ่ะ ได้ ปริมาณอ้อยตอที่ดีกว่าอ้อยยอด อ้อยยอดก็คืออ้อยที่ปลูกครั้งแรกนะครับอ้อยตอก็คืออ้อยที่ว่าตัดอ้อยที่ปลูกครั้งแรกไปแล้วแล้วก็ เอาตอมันเป็นอ้อย รุ่นที่สองนะครับ เดี๋ยวนะ เหนียวครับ อ้อยพันธุ์นี้เป็นอ้อยที่เปลือกแข็ง <laughs> ฟังเสียงฮะ นี่แหละปัญหา ถุงมือไม่ได้เอามาอีกโอ้ถุงมือหาไม่เจอเก็บไปไหนไม่รู้ นี่ปัญหาแข็งมาก แข็งมาก นี่คือปัญหา น่าจะออก น่าจะออก มากไหม เขาขอไปปลูกไว้เป็นพันธุ์อะไรของเขา ปลูกเก็บสายพันธุ์ไว้ ถ้าผมได้ยินใครบอกเอาไปปลูกเก็บสายพันธุ์ไว้เพราะชอบเพราะสวยอะไรเงี้ย <laughs> ผมจะ ใจอ่อน ผมจะลดราคาสำหรับเลย เนี่ยมันจะมีลาย เดี๋ยวถ้าเอาน้ำลูบจะเห็นลายชัดมากเดี๋ยวจะลูบให้ดู นะครับ เดี๋ยวจะลูบให้ดูนะ ในขี้ไคลมันบังอยู่ มันคล้ายกับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะมันคล้ายกับอ้อยฮาวายไอลาคูโคนาครับ อาจจะใช่ก็ได้ เนี่ยลายมันจะเป็น แถบน้ำเงินแบบเนี้ยนะครับ เห็นไหมเพื่อเห็นไหม เนี่ย มันจะเป็นลายเนี่ยลายมันจะแดงแป๊ดเลยแดงแบบ ในกล้องไม่รู้แดงไหมเนี่ยมันจะแดงแป๊ดเลยแล้วก็ มันจะมีลายคาดดำ เนี่ย ลายคาดดำไปเนี่ยก็สวยดี มันจะมีต้นยาวสุดเดี๋ยวผมจะเอาไปเอาไว้เป็น เอาไปให้งานกฐินที่วัดเนี่ยถ้าเขาจัดงาน เอาไปประดับ อ้อยเบลลี่พุดาด้วยอ้อยอะไรด้วยเอาสวยๆงามเดี๋ยวผมจะไป เอาไปมัดในงานกฐินที่วัดนะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวตัดยอดส่งไปเลย โอเคครับใครสนใจก็ 0863152145 นะครับ อ้อยที่ขออนุญาตใช้ชื่อเรียกนะ ก็เรียกตามกันมาจากคนที่ ให้พันธุ์ผมมานะครับ แดงอินเดอร์ นี่ แค่เดี๋ยวถ่ายดูกัน ถ่ายดูแป๊บนึงครับ ไม่ได้วะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวอยู่กี่ลำลำใหญ่ๆ ถ้าไม่นับกับลำที่ผมจะไป งานกฐินนะก็จะมี1 2 3 4 3ลำนะ3ลำ4ลำมันไม่ค่อยอีกลำหนึ่งไม่ค่อยยาว เหลืออยู่3ลำนะครับ โอเค เบลล่าก็เบลลี่พุด้าก็ตัดไปแล้ว3กอ ก็จะเหลืออยู่ 1 2 3 4 5 6 6 7 7ลำเนี่ยเหลือเบลลี่พุด้าเหลือ7ลำ ต่อไปจะเป็นล็อต2ขึ้นมาแล้วฮะล็อต2ก็โตจะทันล็อตแรกแล้ว เบลลี่พุด้าก็อ้อยตอ2ก็เป็นอ้อยที่ ลำใหญ่นะครับ เป็นอ้อยที่ลำใหญ่เลยถ้าเป็นตอ2โอเคนะครับผมจะนึกถึงสิงคโปร์โบราณตลอดเลยเวลานึกถึงอ้อยตอ เพราะอ้อยตอสิงคโปร์โบราณไม่ค่อยได้ผลผมจะเอาอ้อยสิงคโปร์โบราณไปเปรียบกับอ้อยอย่างอื่น ไม่รู้อยู่ที่การดูแลของผมแต่ว่าผมว่าสิงคโปร์โบราณ มันไม่ได้ตอ ลองปลูกแล้วมันไม่ work ต้องปลูกใหม่ทุกปีถึงจะดี แต่ข้อดีคือน้ำมันอร่อยโอเคครับ อ้อยแดงอินโดนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามานะครับเหลืออยู่3ลำ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ